สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มา ทำธุระ แถวฟิวเจอร์พาร์ค พอดีได้ พระยาครุฑองค์หนึ่ง มานะครับ เขาไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนี่ให้ดู เป็นเนื้อตะกั่ว เลี่ยมทองเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังเป็นวัดเกาะแก้ว เป็นเนื้อตะกั่วเขาบอกว่าเพื่อนถามเพื่อนแล้วบอกไม่มีใครรู้กันผมหาใน Google ใน YouTube ยังไม่เจอเลย ใครรู้ช่วยบอกหน่อย สวยงามมาก อันนี้ก็มาดูกันนะครับ ดูกันให้ชัดๆว่าเป็นไง อันนี้เป็น องค์พ่อพญาครุฑ เป็นเนื้อตะกั่ว ผมเห็นผมชอบองค์พ่ออยู่แล้วครับนับถือ เป็นพระ ที่เห็น ที่โต๊ะ เขาปล่อยไม่แพงเท่าไหร่ แต่เขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้ว องค์พ่อจะสวยงามมาก องค์พ่อพญาครุฑ เป็นเนื้อตะกั่ว ข้างหลังเป็นนี้ วัดเกาะแก้ว ยะสัง ไม่รู้ใครสร้าง วัดเกาะแก้วก็เซิร์ชหาดูแล้วใน Google ก็ เลี่ยมทอง สวยครับ ไม่รู้ว่าใครสร้าง สร้างวัดอะไรวัดเกาะแก้วหรือเปล่าก็หาใน Google ใน YouTube ไม่เจอ ใครรู้ช่วยบอกทีครับ ตรงนี้สวยมากชอบ ใครรู้จักแนะนำด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น องค์พ่อพญาครุฑ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับจะเป็นเนื้อตะกั่ว ถามเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์แต่เขาก็ไม่รู้ที่เหมือนกัน ผมก็พยายามหาข้อมูลใน Google ใน YouTube ใน Facebook ก็ยังไม่มีคนแชร์มาให้ดูว่ามีหรือเปล่า ก็เลย เอ้า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เขาเลี่ยมทองมาอย่างดีเลย ผมไปเช่ามา ก็ไม่แพงเท่าไหร่ เห็นแล้วชอบองค์พ่อ คือศรัทธาองค์พ่อ พญาครุฑมาก นับถือเลยล่ะ ใช้ติดตัวได้ตลอด คือแขวนองค์พ่อคือแขวนที่คออย่างเดียวนะครับอย่าแขวนต่ำ แล้วก็ แขวนติดตัวได้ตลอดเวลา มี องค์พ่อพญาครุฑก็ไม่ต้องกลัว ตกต่ำนะครับ ก็มีแคล้วคลาดปลอดภัย มันมีเซนส์ของ องค์พ่อพญาครุฑคอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา นี่ ดูเลี่ยมทองนะฮะ นี่ข้างหน้า ไม่รู้ที่จริงๆนะว่าใครสร้าง แต่เขียนข้างหลังว่า วัดเกาะแก้ว นะเป็นภาษาขอมก็เป็นยะสัง ก็เลยไม่รู้ว่าใครสร้าง เพราะว่า เขาน่าจะเป็นรองพิมพ์นะ แต่สวยงามมากเขา น่าจะสร้างน้อยอ่ะ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL